เฮ้ย หาย
เฮ้ย
เกือบไม่รอด
มึงคิดจะทำอะไรกูอ่ะ มันก็ยากหน่อยนะเว้ย มึงเหลือกูวะ
มึงแน่จริงหรือมึงเก่งจริง มึงมาลากคอกูในต้นไม้ต่อไปให้ได้
เร็ว กูขึ้นไปมันก็มุดอยู่ในต้นไม้
กูก็เหนื่อยที่จะเถียงของมึงนะ
โถ ขึ้นไปก็หามึงไม่เจอ
ทำมาชอบ โอ้ โอ้นะนี่ โอ้ยมันไปตาย มึงคิดว่ามึงแน่เหรอวะ ที่นี่กูที่ของกู มึงนอน วันนี้ กูจะเอาให้มึงตายไปเลย อยู่ตรงนี้กับไอ้นู่นนี่กูกับมึง มึงอย่ามาห้ามกูอีกเนาะ ก่อนที่มึงจะตายไปอีก แล้วมึงไม่ได้ผุดได้เกิดอีก อ่อนแรงกันแล้วใช่ไหม เข้ามาในต้นไม้แห่งนี้ มึงไม่มีพลังอะไรมากมาย มึงมีวิชาอาคม พวกมึงหนีไปไหนกันล่ะ มาสู้กับกูหน่อย ช่วงนี้กูไม่ค่อยแข็งแรง แต่ก็ให้มันเจอพวกมึง มานี่มา มาเล่นกับกูหน่อย ไอ้หนูนี่ มึงอย่าห้ามกูวะ เดี๋ยวกูจะเอามึงไปตายไปเลย มึงอยากเกิดอีกไหม ถ้ามึงไม่อยากเกิด มึงอย่าได้มายุ่ง เดี๋ยวมึง
เฮ้ย หาย
เฮ้ย
เกือบไม่รอด
มึงคิดจะทำอะไรกูอ่ะ มันก็ยากหน่อยนะเว้ย
เฮ้ย ยากแล้วลุง เกือบไม่รอดแล้ว
นอนพักก่อน นอนล้อมอยู่ตรงนี้เลย มันทำอะไรเองไม่ได้หรอก
เฮ้ย เราดูลากมันอย่างยาวเลย ลุง ไหน ดูดบุหรี่โชว์เลยเหรอ ของจริง
ก็บอกอยู่ ว่าที่นี่มันที่ของใคร
แหมออกมาได้เฉยเลยเมื่อกี้นี่ โคตรจ้าบ จ้าบของแท้ ไปลุง ลุง
มึงหลบได้ มึงก็หลบอยู่ในต้นไม้เหี้ยเนี่ยแหละ ที่จะกินกูมันก็ยากหน่อยเว้ย
เฮ้ยใครพูดแล้ว
เข้าไปยังโง่ดิ
ตรงนี้มันคือที่ของกู ไม่แน่ว่า
มึงเรียกกูว่า มันไม่แน่ไอ้เก่งแต่ในรู
ที่ของกู ต้นไม้เนี่ยก็เปรียบเสมือนบ้านสุดท้ายของกู
ไอ้ที่ของมึงเนี่ยกูถมน้ำลายใส่ได้หรือเปล่า
มึงก็เข้ามาดิเว้ย มึงจะมัวรอชักช้าอะไรเมื่อกี้มึงยังหนีกูอยู่เลยนะ
ทุย
มึงออกมาดิ
กูสะใจพวกมึงจริงๆเกือบตายแล้ว
มึงออกมา อย่าเก่งแต่ในรู เนี่ยกูยังไม่ได้ไปไหนกูดูดบุหรี่รออยู่หน้าต้นไม้เนี่ย
ที่มากความ
มึงเหลือกูวะ
มึงแน่จริงหรือมึงเก่งจริง มึงมาลากคอกูในต้นไม้ออกไปให้ได้ ขอดูถูกมึงคนเดียวเนี่ย มึงแน่เหรอ
เฮ้ย พูดมากว่ะ
มึงแน่มาก มึงแน่จริง
ถึงว่านะ
มึงคิดว่าดึงเข้ากูเข้าไปในต้นไม้ เอ้ยจะทำอะไรกูได้ มึงทำอะไรไม่ได้นี่ว่า
ทำอะไรไม่ได้ แล้วมึงอย่างนี้ทำไมวะ นี่ยังลูกหมาตัวนึง
ออกมาดิเนี่ยรออยู่เนี่ย
เร็วรออยู่
นึกว่าลูกหมา ที่เคยวิ่งหนีกูอยู่เรื่อย
ถ้าลูกหมา ถ้ามึงเก่งจริงแล้วมึงปล่อยให้ลูกหมาหลุดได้ กูก็ยอมเป็นลูกหมาวะ ไม่เหมือนมึง ที่เก่งในซอกในมุม
มันอยู่ข้างในพูดหรือว่าไงลูก
มันอยู่ในท่อนไม้ไม่พูด หรือว่าจะพิสูจน์ล่ะ ไปถ่ายรอบๆดูเลยมันอยู่ในต้นไม้
เดี๋ยว ทำความสะอาดที่นี่ก่อน ลงมาลากคอมันจะได้สบายหน่อย ลง
ว่าไง
งั้นเดี๋ยวเราลองเดินทัวร์ตรงนี้หน่อยไหม
เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูรอบๆเลยมันอยู่ในต้นไม้จริงๆ
ไปดิทางนั้นอะ
มันอยู่ในต้นไม้พูด
เดี๋ยวถ่ายรอบๆให้ดูเลยนะครับทุกคน
มันอยู่ในต้น
โอ้แล้วดู รูอย่างใหญ่เลย โอ้โหหนามปักมือนะครับ ว้าว ตรงนี้เราเคยมาปักผ้ายันกันนะ ลงครั้งหนึ่งอะ ผมเคยมาปักผ้ายันผ้าอะไรอยู่นะ
แสดงว่า มันก็หลบอยู่ในต้นไม้ต้นนี้
ลุงมา ข้างในอะต้นไม้ต้นนี้มีรูด้วย เนี่ยมีน้ำอะไรไหลลงมาไม่รู้ลุงเห็นไหม
ก็พวกน้ำมันที่มาทำพิธีอะไรนั่นแหละที่เขาไปเจอเมื่อตะกี้นี่แหละ
ถึงว่าคนไม่กล้ามาตีพงตีพึ่งเลยนะ มา
เขาปล่อยให้รกเลยเจ้าของต้นพึ่งเนี่ย
รังพงรังพึ่งไม่กล้ามาก่อด้วยซ้ำไป
แม้แต่พึ่งตัวเดียวยังไม่กล้าบินมาเกาะเลย เฮ้ยแก บอกเองแล้ว
ต้นไม้ใหญ่มากเลยนะ อุ้ยแล้วดูมีแอ่งน้ำตรงนั้นด้วยลุง ดูดิ
เออ
แอ่งน้ำอะไรนะ
สัตว์มาโคตรบ่อยเลย
เหรอ
ใช่
ไอ้นี่พุ่นมากจริงๆเลยนะ
เออลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละรำคาญหมดแล้ว แต่มันเก่งจริงมันปล่อยให้เราหลุดได้ไงวะ
ก็ไม่มีใครช่วยมึงได้ต่อไป
เฮ้ยเงียบปาก
ออกมา
กูรอมึงอยู่เนี่ย
มึงก็ดึงกูออกไปเว้ย มึงดูเอาไว้ใครจะช่วยมึงได้ไอ้หนู กูไม่ปล่อยมึงเอง
มึงฆ่าไปเถอะเด็กอะ ฆ่าไปก็ไม่ได้อะไรหรอก ก็รู้ดิไม่งั้นก็ไม่พูดหรอก ไอ้ควาย
ควายบางตัวแล้วนะลุง
ควายบางตัวมันมีค่ากว่าคนบางคน มึงจำไว้ มึงเก่งมึงก็แหกปากอยู่ในต้นไม้นั่นแหละ ไม่ต้องออกมา กูรอมึงอยู่ เดี๋ยวกูเยี่ยวรอด้วย เออมาดึง กูรออยู่ ทุยเนี่ยกูทุยน้ำลายรอแล้ว มาเร็ว ควายไทย
ตอนนี้ ถ้ากูยังไม่แก่จ้าพอ ถ้ากูเจอตาทองอะไร กูจะมาหักหัวมึงคนแรก แน่
เออกูรู้แล้ว
กูจะเอามึงมาเป็นทาส
ครับผม รู้เรื่องครับ
เดี๋ยวได้รู้กันแน่มึงอะ
แล้ว
เดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวได้รู้แน่
เดี๋ยวมาหานะ
รอพวกมึงอยู่เสมอ
เดี๋ยวกูจะรอดู ว่าต้นพึ่งมึงโดนโค่นนะ มึงจะอยู่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวกูจะมาโค่น
คนไม่ไหวแน่
เดี๋ยวมึงรอดูเลย
มึงรีบมา
มึงไม่ต้องท้าทาย
มึงรีบมารีบมา
พรุ่งนี้เช้ากูมาโค่นแน่
มึงรีบมารีบมาเลย รีบมากูอยากเจอจริงๆคนที่พูดอย่างนี้
มึงพูดมาก
กูเห็นนี่ตายมาหลายคนแล้วนะ
เออ
ตายในต้นไม้นี่มาหลายคนเหมือนกันเลยนะ
กูก็อยากตาย
กูเห็นคนที่พูดอย่างนี้ จบไม่สวยสักคน
เอาให้ลุง
กูว่าเรากลับกันดีกว่า
รำคาญ ผมก็ว่างั้นแหละผมรำคาญมัน
ฟังไอ้นี่ผมลงเริ่มรำคาญแล้วรู้สึกว่าอยากจะโค่นต้นพึ่งแล้ว
โคตรรำคาญเลย ผมรำคาญมันเนี่ยหัวผมปวดมาแล้วนะ เดี๋ยว ผมขอทำทางเดินสักหน่อยนะครับทุกคน เวลามาเล่นงานมันจะได้สะดวกนะ
เลยแดน
ทำทางไว้ก่อนลุง เวลามันเด็ดหัวมันจะได้สะดวกหน่อย
เดี๋ยวโค่นแม่งเลย
โอ้ยคนไม่ไหวแล้วมั้งลุง
ไว้จะลุงโค่นเอง
โอ้โหต้นยังใหญ่เลยนะลุง
ครึ่งวันก็เสร็จแล้ว
เฮ้ย
ไอ้โค่นมันก็อยากโค่นอ่ะ
เฮ้ยมันออกมาแล้ว
เฮ้ย
นะ ไม่เห็นเจอใครเลย
กูออกมาแล้ว
ไหนลุง
กูจะกลับแล้วมึงเพิ่งออกมาเหรอวะ
มึงจะร้องกูทำไมวะ
ฮะ
มึงไม่ต้องพูดมา มึงขึ้นมาเลย
กูขึ้นมามันก็มุดอยู่ในรูอ่ะ
มึงมา เดี๋ยวกูจะขังไม่ให้มึงออกไปอีก
เหรอ อ๋อเหรอ
มึงก็ดูอย่างไอ้ตัวอย่างไอ้โง่นี่เว้ย
โอ้ยมึงทำเด็กไม่มีทางสู้นี่หว่าไอ้เหี้ยมึ
ไม่กล้าฆ่าหรอก
งทำดวงวิญญาณ
มันก็แค่คำคูเน่าๆของมึง
กูไม่กล้าฆ่า แต่กูก็ทรมาน มาหลายปีเหมือนกันแล้วนะ
มึงทำเด็กไม่มีทางสู้อ่ะมึงมันกระจอก
กูเปลี่ยนใจ
วิชามึงหน้ามึงจะเอาไปใช้อะไรที่มันเป็นประโยชน์นะ มึงเกิดมา
กูอยากพูดมึงทั้งสองคน เอามาเป็นกุมารทองก็ไม่ได้ เอาเป็นหุ่นพยศดีกว่าไหม ขี้ขลาดเกเร ชื่อนี้ น่าจะเหมาะสมกับพวกมึงทั้งสองดีนะ
มึงว่าไงนะ
ขี้ขลาดเกเร
เออ
พูดจา
จะเหมาะชื่อพวกมึง
พูดได้มันก็พูดไปเถอะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มนั่นนะ กูมีของอะไรให้มึงด้วยเว้ย
มาลงมาให้กูนี่
มานี่เร็วกูเข้าไปมันก็มุดอยู่ในต้นไม้
เป็นไง แค่น้ำจิ้มเองนะเว้ย
มึงลงมานี่
นี่มันก็แค่
มันก็น้ำจิ้มจริงแหละไม่เจ็บ
มึงก็ขึ้นมา
มึงลงมานี่
ขึ้นมา
เร็ว กูขึ้นไปมันก็มุดอยู่ในต้นไม้
กูก็เหนื่อยที่จะเถียงกับมึงนะ
โถ ขึ้นไปก็หามึงไม่เจอ
ทำมาช่ำ
โอ้
ถ้ามึงได้ดูนะนี่ ขอให้มึงได้ตาย เฮ้ย พวกมึงจะไปไหนกันวะฮะ
มึงโผล่หัวออกมา
มึงจะไปไหนกัน
โดนหัวกูเมื่อไหร่นะ
มึงออกมาดิ
หนีไปไหนกันวะ
ไม่กูรอให้มึงออกมาเนี่ย
สุขภาพไม่ค่อยดีเลยนะ
ของเข้าตัวปะเนี่ย
ปากก็ดีเหมือนสุขภาพเลยนะเว้ย ปากเนี่ยดีจริงๆเลย
ของกำลังเข้าตัวมึงอยู่หรือเปล่าไอ้หนม
มีอะไรให้กินเนาะเอาไปกิน
อุ้ย ตัวอะไรวะ
ว่าจะโดนหัวกูนะ มึงตายแน่
ถ้าโดนของก็จะเข้าใส่มึงไงไอ้โง่ พวกมึงมันโง่ <laughs> ยังไม่ไป ยังไม่เห็นฤทธิ์เดชของกูมากกว่านี้พวกมึง
มันโยนดิน
ถ้าครั้งนี้โดน
ดิ้นอะไรเนี่ย
ก็อย่างที่มันบอก
มึงกินของ
ถ้าโดนเองเมื่อไรนะของก็จะเข้าตัว อย่าให้โดนนะ
ตอนนี้ของเข้าตัวมันนะ
มันโยนมาอีกแล้ว
ทำไมมันไม่กล้าลงมามันเจ๋งจริง
เฮ้ย รีบไปไหนกันวะ
ตามไปมันก็มุดอยู่ในรูนั่น
กล้าที่ไหน
แล้วว่าเราดิ่งกันก่อนไหมลุงก่อนจะมืด อันตรายนะ
กลับกันเถอะ นั่นแหละช่วงมืดเป็นเวลาของมัน
เฮ้ยมันมาแล้ว
โอ้
นะ
อีกนิดเดียวเอง เฮ้ย
ไปก่อนไหมลุง
มึงไม่โดนสักทีวะ
ไปเถอะไม่ได้เล่นคนเดียว
เฮ้ย
ไปเถอะ
มึงไม่โดนสักที ไม่เลิกเขาจะมาโหเต็มทีแล้ว
ไปลุง
เอาไปอิน มึงไม่ดีกันแค่นี้เองเหรอวะ
เดี๋ยวได้รู้
เดี๋ยวมึงก็รู้ว่ากูมีดีแค่ไหน
เฮ้ยพวกมึงจะรีบไปไหนกันเว้ย
ตามมาตามมา
เร็ว
ตามมาหากูหน่อยเร็ว
ตามมา
ไปเว้ย
ลุงลองดูสังเกตเสาบางต้นมีลงมีเลือดด้วย แล้วก็ตากระบาดเลยอะลุงดู ลุง เนี่ย
แสดงว่า มันฝัง
มัน
ศพของผู้หญิงหลายต่อหลาย มันฝังไว้ตรงเสาข้างล่างนี่ เสานี้ ลุงคิดว่ามันอาจจะเอามาจากชาวบ้านสักคนนะ แต่แรกเริ่มลุงก็คิดว่าเป็นเสาแยก แบ่งแยกระหว่างหมู่บ้าน
ผมว่านะต้องมีคนร่วมมือกับมัน แล้วอีกอย่างเสานี้เนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า20 ปีนะลุงนะ
ถูกต้อง
เกินด้วยนะบางทีนานมากแล้วเสานี้ เพราะว่ามันเก่ามากจริง
กูไม่อยากรู้ กูรู้แล้ว พูดมากชิบหาย
ไอของมึงนี้น่าจะหลายปีแล้วนะ ผมว่ามันน่าจะทำกันตั้งแต่ รุ่นสู่รุ่นเลยนะลุงนะ
ต้นนี้ล้ม แสดงว่ามันขุดศพไปแล้ว
ก็อยากให้ทุกๆคนใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ไปฟ้าร้องมาลุง ไปเถอะ บรรยากาศไม่สู้ดีเลยนะลุงนะ
ถูกต้อง
ป่ากันลึกมากเลยนะเนี่ย ผมว่านะ มันอาจจะไม่ใช่คนไทยด้วยนะลุงดูท่าแล้ว
ใช่
เพราะว่าตรงนี้มันติดเขตประเทศเพื่อนบ้านเลยไง เสานี้เสาแบ่ง มันอาจจะไม่ใช่เสาแบ่งเขตทุกคนแต่ว่ามันติดเขตจริงๆมันติดเขต มันเข้าเขตแล้วแหละนะครับมันเข้าเขตเพื่อนบ้านแล้ว แต่ว่ามันยังอยู่ในโซนป่าบ้านผมอยู่นะครับแต่ว่าแค่ต้องใช้ระยะ การเดินทางไกลหน่อยนะครับ โอ้หน้าผมบวมแล้วทุกคนตอนนี้ คันมากๆเลย เดี๋ยวเป็นว่าผมกับลุงชัยเนี่ยจะหาทางกลับกันละ นะ ก็ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่รับชมคลิปของเรานะครับ เดี๋ยวลองผมกับลุงชัยจะลองหาวิธีดูลุงว่าพอมีวิธีไหมจัดการมัน
นี่มันจะมีอยู่แล้ว
เราไม่โดนเองนะ
ง่ายมาก
อะไรนะลุง
ไอ้มีมันก็มีอยู่แล้วแล้วมันก็ง่ายมาก
จัดไปลุง
โค่นต้นผึ้ง แล้วมันจะ